ครับ สำหรับหนองบัวน้อยฟิชชิ่งครับ มื้อนี้เป็นวันที่สองของการโหนปลาเด้อครับ เมื่อวานนี้ บ่อใหญ่เปิดก็บ่ได้ไปซอย ปลาดิเรกเปิดก็บ่ได้ไปซอย ได้มาขนปลาลงบ่อนี่แหละครับ สองมื้อแล้ว บ่ได้ ยินว่าสิแล้วง่ายจักเที่ย มื้อนี้ อีกห้าหกเที่ยวฮอดมื้อแลงนี่ก็จักสิแล้วบ่แล้วครับ ปลาเพิ่น หลายคัก ทางหนองบัวน้อยก็ ขอเหมาเบิดล่ะครับ หั้นเป็นปลายี่สกไซส์นี่ งามแรง เอามาอัดไว้บ่อหนองบัวน้อยนี่ล่ะครับ ให้พี่น้องได้ มา หาความสุข กับการตกปลาครับ ครับ บ่เฮ็ดให้นักกีฬา ทุกท่าน นักกีฬาที่ชื่นชอบการตกปลาเก็ดก็ดีครับ การตกปลาหนังก็ดี สิบ่ให้ผิดหวังจักท่านดอกครับ มักปลาเก็ดก็ตกยี่สกก็ไซส์งามครับ มักปลาหนังก็สวายก็ โตใหญ่ครับ บ่อแห่งนี้ผมสิให้ เฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะครับ สำหรับ นักกีฬาตกปลาผู้ที่ชื่นชอบการหาความสุขทางกีฬาตกปลานี่คงสิบ่ผิดหวังดอกครับที่มา เพราะว่าผมเฮ็ดด้วยใจอีหลีครับ
ผู้ตักผู้ตักปลากับผู้ว้าว
ผู้บักผู้ตักปลากับผู้บ่าวเด้อครับนี่ ยังโสดอยู่ครับ
สนใจติดต่อได้
สนสนใจติดต่อทางหนองบัวน้อยได้เด้อครับ โอ้ตัวงามแท้
พูด
ผู้สาวคือบ่งามบางทีนะเนาะ
ใส่ในไทยเอานั่น
ได้ได้ได้
นี่เนี่ย ไทยเอาให้
โอ้ปลานิลปลานิลก็ปล่อยให้ครับปลานิล อ่าเอาลงไปเลย นี่ ไป ปลานิลกับปลาปลายครับ ส่วนเสี่ยวไปกินนั่นหลายโพด ส่วนมาก คนตกปลาคนเฮ็ดปลาสิบ่ค่อยมักกินปลาเดะครับ <laughs> คนตกปลานี่มักกินเนื้อกินหมูไปจั่งซั้น
เช่นไอ้ตักปลา
อ่าบ่กินปลาจักเที่ยว่าก้างมันหลาย
บ่เช่นไอ้ตักปลาอยู่นี่กินก็ก๋วยเตี๋ยว
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว ผู้เลี้ยงหมูผัดบ่มักกินหมูเดะบัดนี้ <laughs> โอ้ แต่ละโตแต่ละไซส์ โอ้ สวิงแตกเลยนั่นน่ะ ห้อยเก่ามัดไว้ไปบุนี่
ได้เรียบร้อย
โอ้
ปิดออกให้นะ
ปิดออก
ปิดออกเลยเพราะว่าผม
เรียบร้อย ได้หลายบ่ โอ้ อิหยังนี่จิ้มนั่น
ค่ะ
ปลาข่าติ โอ้ แต่ละเที่ยวแต่ละไซนี่ครับ ใส่เบิดไป
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
ครับ เอาสำหรับรอบนี้ก็ แค่นี้ก่อนเนาะครับ ครับ สวัสดีครับ